Hi students, and welcome back to English Online with Teacher Yongyuth Chantima. Today we are going to learn about the present continuous for future arrangements. สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูอีกแล้วนะครับ ซึ่งหัวข้อเรื่องที่พวกเราจะเรียนในวันนี้นะครับ คือเรื่องของ present continuous for future arrangements นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการใช้หลักการใช้ว่าใช้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปดูตัวอย่างประโยคกันก่อนนะครับ ตัวอย่างประโยคนะครับ I'm having dinner with friends tonight. I'm having dinner with friends tonight นะครับ ฉันจะกินข้าวมื้อเย็นกับเพื่อนคืนนี้นะครับ สังเกตประโยคตัวอย่างนะครับ เขาใช้โครงสร้างของ present con ถูกไหมลูก แต่ว่า กำลังบอกถึงหรือว่าเล่าถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ใช้โครงสร้างของ present con แต่จะบอกถึงเหตุการณ์ที่จะทำในอนาคต นะครับ ทีนี้เรามาลองดู โครงสร้างของ present con นะครับว่าเป็นยังไง โครงสร้างของ present con นะครับก็จะเป็น subject ตามด้วย verb to be ตามด้วย verb เติม ing นะครับ ซึ่ง verb to be ก็จะมี is am are นะครับ is ใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์ am ใช้กับ I นะครับ are ใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์นะครับ นี่คือ verb to be ทีนี้ลองมาดูในส่วนของการใช้ verb to be กันบ้างนะครับ ถ้านักเรียนใช้ verb to be โดยการพูดไปด้วยเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราสามารถที่จะจำได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่น I am I am อย่างนี้นะครับ you are you are he is นะครับ เราจะรู้ว่าประธานใช้กับ verb to be ตัวไหนนะครับ คือมันจะคล่องติดปากเราไปนะครับ โอเค มาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง I am leaving. I am leaving. You are leaving. You are leaving. We are leaving. We are leaving. They are leaving. They are leaving. He is leaving. He is leaving. She is leaving. She is leaving. It is leaving. It is leaving. John is leaving. John is leaving. John and I are leaving. John and I are leaving นะครับ ครับเรามาดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ดูบทสนทนาของผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ ผู้หญิงถามว่า What are you doing this weekend? What are you doing this weekend? ในสุดสัปดาห์นี้คุณจะทำอะไรนะครับ ผู้ชายตอบว่า I am camping with my friends. I am camping with my friends. ฉันจะไปตั้งแคมป์กับเพื่อนของฉันนะครับ สังเกตว่าประโยคคำถามก็ใช้ present con ประโยคคำตอบก็ใช้ present con แต่พูดถึงเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างครับ What are you doing tonight? What are you doing tonight? คืนนี้คุณจะทำอะไรหรือว่าคุณจะไปไหนนะครับ ผู้หญิงเสื้อสีม่วงตอบว่าอะไรครับ I'm going to the cinema with Paul. I'm going to the cinema with Paul. ฉันจะไปดูหนังกับ Paul นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ คือคืนนี้นะครับ ฉันจะไปดูหนังกับ Paul นะครับ ในขณะที่พูดยังไม่ถึงเวลา แต่ว่าได้วางแผนไว้แล้วว่า คืนนี้จะไปดูหนังนะครับ ให้สังเกตการใช้ดีๆนะครับ ว่าเอ๊ะ เราใช้ present con มาพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ยังไงนะครับมาดูในส่วนของ present continuous for future arrangements นะครับ มันคืออะไรใช้อย่างไรนะครับ A future arrangement is a plan that you have decided and organized with another person. Future arrangement คืออะไรลูก คือเป็นสิ่งที่เราได้วางแผน แล้วก็ตัดสินใจไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ มีการวางแผนอย่างแน่นอน มีการใส่ในปฏิทินไว้แล้วว่า วันนี้ พรุ่งนี้มะรืนนี้จะทำอะไรบ้างนะครับกำหนดเวลาเรียบร้อยกำหนดสถานที่เรียบร้อยนะครับ นัดหมายกับคนเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสิ่งที่เราวางแผนไปแล้วล่วงหน้านะครับ นี่คือ future arrangement นะครับ มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะครับ You are starting work tomorrow. You are starting work tomorrow. คุณจะเริ่มทำงานพรุ่งนี้นะครับ คุณจะเริ่มทำงานพรุ่งนี้ สังเกตว่ามันจะมีคำบอกเวลาด้วยนะครับ คือคำว่า tomorrow นะครับ ซึ่งโครงสร้างที่เขาใช้ก็คือเป็น present con ใช่ไหมลูก มี subject คือ you verb to be คือ are แล้วก็ตามด้วย verb เติม ing คือคำว่า starting นะครับ ประโยคที่ 2 My parents are coming to see us next week. My parents are coming to see us next week. พ่อแม่ของฉันเนี่ยจะมาเจอพวกเราในวันไหนลูก next week ในสัปดาห์หน้านะครับ จะมีคำบอกเวลาบ่งบอกแน่นอนชัดเจนนะครับ ว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มาดูตัวอย่างประโยคต่อไปนะครับ She is flying to Tokyo next week. She is flying to Tokyo next week. เธอจะบินไปที่โตเกียวในสัปดาห์หน้านะครับ สังเกตว่ามีการบอกเวลาชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ เป็นสิ่งที่วางแผนไว้แล้วล่วงหน้านะครับ ก่อนที่จะเดินทางนะครับ ประโยคต่อมาครับ They are flying to New York tomorrow morning. They are flying to New York tomorrow morning นะครับ พวกเขาจะเดินทางไปนิวยอร์กในวันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ ก็จะมีคำบอกเวลาเช่นเดียวกันนะครับ คือคำว่า tomorrow morning นะครับ ว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ เกิดขึ้นพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ เป็นสิ่งที่วางแผนไว้ล่วงหน้านะครับ ประโยคต่อมาครับ I'm going to church this evening. I'm going to church this evening นะครับ ฉันจะไปที่โบสถ์ในเย็นนี้นะครับ ก็วางแผนไว้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ ว่าจะไปโบสถ์เย็นนี้นะครับ แล้วก็ไปแน่นอนนะครับ เพราะเป็นสิ่งที่วางแผนไว้แล้วนะครับ ประโยคต่อมาครับ I am spending Christmas and New Year with my mom and dad. ฉันจะใช้เวลาคำว่า spend นะลูก spend ตัวนี้แปลว่าใช้เวลานะครับ ฉันจะใช้เวลาในช่วงของวันคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่เนี่ยกับแม่และพ่อนะครับ กับแม่และพ่อ สังเกตว่าช่วงเวลาเขาบอกเมื่อไหร่ลูก เขาบอกคือช่วงคริสต์มาสแล้วก็ New Year อันนี้ก็เป็นการบอกช่วงเวลานะครับ เป็นสิ่งที่วางแผนไว้ล่วงหน้าเช่นเดียวกันนะครับทีนี้นักเรียนมาดูตารางในส่วนของ John's Planner นะครับ เป็นตารางงานหรือว่าเป็นตารางที่จอห์นเนี่ยเขาวางแผนไว้ล่วงหน้าว่าเขาจะทำอะไรบ้างนะครับ มาดูวันเสาร์และวันอาทิตย์ของจอห์นนะครับ on Saturday and Sunday นะครับ เขาก็จะแบ่งเป็นช่วงเวลาต่างๆนะครับ มาดูในวันเสาร์ก่อนว่าจอห์นเขาทำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่เขาทำในช่วงของเวลา 10 o'clock นะครับ ก็จะเป็น meet cousin at the airport นะครับ ก็ไปรับญาติที่สนามบินนะครับ ต่อมาก็ drive around town นะครับ พาญาติไปขับรถนะครับ รอบๆเมืองนะครับ introduce cousin to friends นะครับ แล้วก็แนะนำญาติเนี่ยให้เพื่อนได้รู้จักนะครับ tennis พาไปเล่นเทนนิส แล้วก็ dinner party at home นะครับ แล้วก็มีงานปาร์ตี้เล็กๆนะครับที่บ้านนะครับ มาดูในส่วนของวันอาทิตย์นะครับ มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ Take cousin to aquarium พาลูกพี่ลูกน้องไป พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ Lunch at Hard Rock Cafe. Lunch at Hard Rock Cafe นะครับ พาไปกินข้าวเที่ยงที่ร้าน Hard Rock นะครับ Video games at Derek's house. Video games at Derek's house. พาไปเล่นเกมที่บ้านของ Derek นะครับ Dinner at the local pub. Dinner at the local pub. ไปกินข้าวเย็นที่ไหนลูก ที่ผับใกล้บ้านนะครับ ต่อมาก็จะพาไป Cinema at the shopping center นะครับ ไปดูหนังที่ห้างสรรพสินค้านะครับ นักเรียนสังเกตคำว่า center นะครับ center center ลงท้ายด้วยอะไรลูก re นะครับ re แสดงว่าเป็นภาษาอังกฤษแบบไหนครับ แบบ British นะครับ ถ้าลงท้ายด้วย er จะเป็นแบบอเมริกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเราสามารถที่จะมาปรับใช้ได้นะครับ โอเค นี่คือตารางของจอห์นนะครับ ในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ ที่เขาวางแผนไว้แล้วล่วงหน้าว่าเขาจะทำอะไรบ้าง เป็นสิ่งที่วางแผนเวลาชัดเจน เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ไปไหน ไปกับใครนะครับ นี่คือ future arrangement นะครับ ครับ ทีนี้มาต่อกันในส่วนของ exercise นะครับ จากตารางของจอห์นที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ Complete the dialogue using the present continuous นะครับ ให้เราทำ dialogue ให้สมบูรณ์ โดยใช้โครงสร้างของ present con นะครับ ซึ่งโครงสร้างของ present con นั้นนะครับ ก็คือ subject ตามด้วย verb to be ตามด้วย verb เติม ing นะครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 1 กันเลยนะครับ number one สังเกตว่าประโยคนี้เป็นประโยคคำถาม เพราะว่ามีเครื่องหมาย question mark นะครับ ประโยคคำถามเราต้องเอา verb to be ไปวางไว้หน้าประธานนะครับ ซึ่งประธานที่เราให้มาคือคำว่า your cousin your cousin ลูกพี่ลูกน้องของคุณนะครับคำศัพท์คำว่า cousin ไม่ได้เติม s แสดงว่าเป็นประธานที่เป็นเอกพจน์เพราะมีแค่หนึ่งคนนะครับ verb to be ที่ใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์ คือคำว่า is นะครับ ก็จะเป็น is your cousin ส่วน arrive แปลว่ามาถึงนะครับ เราต้องทำไงลูก ต้องเติม ing ก่อนที่จะเติม ing ต้องตัด e ทิ้งแล้วค่อยเติม ing ก็จะเป็น arriving นะครับ Is your cousin arriving this Saturday นะครับ ลูกพี่ลูกน้องของคุณจะมาถึงในวันเสาร์ใช่หรือไม่นะครับ Number two, that's right นะครับ ใช่แล้วนะครับ We that ให้คำว่า meet มาแล้วก็ต่อด้วยคำว่า him at the airport at 10 o'clock นะครับ We เป็นประธานนะครับ ต่อมาต้องเป็น verb to be we เป็นประธานที่เป็นพหูพจน์ verb to be ที่ใช้ก็จะเป็นอะไรลูก are แล้วก็ตามด้วย meet เติม ing นะครับ ก็จะเป็น we are meeting him at the airport at 10 o'clock นะครับ พวกเราเนี่ยจะไปเจอเขาที่ airport เวลา 10 โมงนะครับ Then ต่อจากนั้นนะครับ we ตามด้วยอะไรลูก are taking นะครับ take ก็เติม ing ซึ่ง take ลงท้ายด้วย e เราก็ตัด e ทิ้งนะครับ แล้วค่อยเติม ing นะครับ ก็จะเป็น then we are taking a drive around town so that he can see the sights นะครับ ต่อจากนั้นพวกเราก็จะพาเขาเนี่ยไปขับรถรอบๆเมือง เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเป็นไงลูก ได้เห็นวิวทิวทัศน์นะครับ Number three ข้อนี้ก็เป็นประโยคคำถามเช่นเดียวกันนะครับ เพราะมีเครื่องหมาย question mark นะครับ สังเกตว่าประธานที่ให้มาคือคำว่าอะไรลูก he นะครับ he เป็นประธานที่เป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นใช้กับ is นะครับ ส่วนคำว่า stay ก็เติม ing ได้เลยนะครับ ก็จะเป็น is he staying at your place นะครับ เขาพักอยู่กับคุณใช่ไหมนะครับ เขาพักอยู่กับคุณใช่ไหม Number four yes he is นะครับ ใช่เขาพักอยู่กับเรานะครับ So in the afternoon ในตอนบ่ายนะครับ นี่ดูตารางของจอห์นนะครับ ในตอนบ่ายเขาทำอะไรนะครับ ให้คำศัพท์คำว่า introduce มา แล้วก็ตามด้วยคำว่า him to my friends นะครับ introduce แปลว่าแนะนำ แสดงว่าเขาจะบอกว่า ฉันจะพาเขาเนี่ยไปแนะนำให้เพื่อนรู้จักใช่ไหมครับ ประธานที่ให้มาคือคำว่า I I ใช้กับ verb to be อะไรลูก ตัวเดียวเลยคือ am นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า introduce เติม ing ตัด e ทิ้งก่อนนะครับ เพราะลงท้ายด้วย e I am introducing him to my friends นะครับ ฉันจะพาเขาเนี่ยไปแนะนำให้เพื่อนรู้จักนะครับ หรือว่าพาเขาเนี่ยไปแนะนำให้เพื่อน ให้รู้จักกับเพื่อนๆนะครับ And then ต่อจากนั้นนะครับ we เป็นประธานนะครับ ต่อมาต้องเป็น verb to be verb to be ที่เราใช้คือคำว่าอะไรลูก คือ are นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า play เติม ing นะครับ And then we are playing tennis together นะครับ ต่อจากนั้นพวกเราก็จะไปเล่นเทนนิสด้วยกันนะครับตามช่วงเวลาเลยนะครับของตารางของจอห์นนะครับ Number 5 That's a good idea นะครับเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยเป็นความคิดที่ดีนะครับ And what did that you did that ให้คำว่า do มา in the evening บอกช่วงเวลาว่าในตอนเย็นนะครับ ประโยคนี้เป็นประโยคคำถามลูกนะครับ subject คือคำว่า you you เป็นพหูพจน์ verb to be ที่เราใช้ก็ต้องเป็น are นะครับ แล้วค่อยตามด้วย do เติม ing นะครับ ก็จะเป็น and what are you doing in the evening นะครับ แล้วในตอนเย็นเนี่ยคุณทำอะไรนะครับ Number six เขาก็ตอบว่าอะไรลูก We are having นะครับ have ลงท้ายด้วย e ตัด e ทิ้ง แล้วค่อยเติม ing นะครับ ก็จะเป็น we are having a dinner party with the whole family นะครับนี่ดูคำว่า whole family whole ตัวนี้แปลว่าทั้งครอบครัวนะครับ ทั้งหมดเลยคำว่า whole แปลว่าทั้งหมดนะครับ whole family ก็แปลว่าทั้งครอบครัวนะครับ พวกเราจะกินข้าวเย็นด้วยกันทั้งครอบครัวนะครับในตอนเย็น On Sunday morning ในวันอาทิตย์ตอนเช้า we are taking him to aquarium and then we อะไรลูก ต่อมาเป็น verb to be are แล้วคำว่า have ก็เติม ing นะครับ ตัด e ทิ้งก่อนนะครับ We are having lunch at the Hard Rock Cafe นะครับ ในเช้าของวันอาทิตย์ พวกเราก็จะพาเขาเนี่ยไปที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ และต่อจากนั้นก็จะไปกินข้าวเที่ยงที่ร้าน Hard Rock นะครับ After that, he is coming to Derek's house with me to play video games นะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะมาที่บ้านของ Derek กับฉันนะครับ เพื่อไปไหนลูกไปเล่นเกมด้วยกันนะครับ ต่อมาข้อที่ 7 นะครับ That sounds good. โอ้ฟังดูดีนะนะครับ แล้วก็ประโยคต่อมาก็เป็นประโยคคำถามนะครับ นี่สังเกตประธานที่ให้มาคือคำว่า he นะครับ เพราะฉะนั้น he ใช้กับ verb to be is นะครับ เป็นประโยคคำถามก็ต้องเอา verb to be ไว้หน้าประธานนะครับ Is he แล้วก็ตามด้วย verb เติม ing คือคำว่า leaving นะครับ ตัด e ทิ้ง แล้วค่อยเติม ing นะครับ Is he leaving on Sunday night นะครับ เขาจะกลับคืนนี้ คืนวันอาทิตย์นี้เลยหรือเปล่านะครับ ข้อที่ 8 ก็ตอบว่า no นะครับ อันนี้เป็นประโยคปฏิเสธลูกให้คำว่า not มานะครับ No, he isn't leaving นะครับ He isn't leaving until next week นะครับ คือเขาจะยังไม่กลับจนกว่าจะถึงสัปดาห์หน้านะครับ In fact ในความเป็นจริงแล้วนะครับ we are having dinner at the local pub and then นะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย พวกเราก็จะมีไปทานข้าวเย็นนะครับที่ผับใกล้บ้านนะครับ and then ต่อจากนั้นนะครับ we อะไรลูก we are going to the movie in the evening นะครับ พวกเราก็จะไปดูหนังในตอนเย็นนะครับ Do you want to come with us? จะไปกับพวกเราไหม ข้อที่ 9 ตอบอะไรครับ I can't อ๋อไปไม่ได้นะครับ I that อะไรลูกใช้อะไรครับ I am studying นะครับ studying ก็เติม ing ได้เลยนะครับ I am studying with Alicia นะครับ We have a test on Monday ฉันไปไม่ได้ เพราะว่ามีอะไรลูก มีเรียนกับ Alicia นะครับ พวกเรามีสอบในวันจันทร์นะครับ เลยไปไม่ได้ต้องเรียนก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยคคำถามเช่นเดียวกัน subject คือคำว่า you เพราะฉะนั้น verb to be ที่ใช้กับ you ก็คือ are นะครับ are you แล้วตามด้วยคำว่า visit เติมเลยลูก ing นะครับ Are you visiting them in Holland next year? นะครับ คุณจะไปเยี่ยมเขาเนี่ยที่ฮอลแลนด์ในปีหน้าหรือเปล่านะครับ Number 10 Yes ไปแน่นอนนะครับ It's all arranged มันเป็นสิ่งที่ถูกวางแผนไว้แล้วนะครับ แสดงว่าปีหน้าเนี่ยเขาต้องไปที่ไหนลูก ไปที่ฮอลแลนด์เพื่อไปเยี่ยมใครครับ ไปเยี่ยมพวกเขานะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรา arrange ไว้แล้วก็คือวางแผนไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ว่าจะไปนะครับ I that spend ให้คำว่า spend มา spend ตัวนี้แปลว่าใช้เวลานะครับ ประธานคือ I ลูก I ต่อมาต้องเป็น am แล้วตามด้วย spend เติม ing ก็จะเป็น I am spending next summer at their house in Amsterdam นะครับ ฉันจะไปใช้เวลาในช่วงของ summer เนี่ยที่บ้านของพวกเขาในอัมสเตอร์ดัมนะครับโอเค นี่คือทั้ง 10 ข้อนะครับที่พูดถึงสิ่งที่วางแผนไว้ล่วงหน้านะครับ เป็นตารางของจอห์นนะครับที่เขาวางแผนว่าเขาจะทำอะไรบ้างนะครับ The present continuous for future arrangements. We also use the present continuous subject plus verb to be plus verb ing to talk about future plans and arrangements, the kind of thing you write in your diary. We only use the present continuous for the future when it is clear when you're talking about We often use time expressions like this evening, on Monday or after lunch like that. สรุปสำหรับการใช้ the present continuous for future arrangements นะครับ เราจะใช้เล่าถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เป็นสิ่งที่เราวางแผนไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ อาจจะเป็นตาราง อาจจะเป็นปฏิทินที่ถูกวางแผนไว้แล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่เรานำมาใช้ในการเล่าเรื่องนะครับ ด้วย present continuous tense นะครับ อาจจะมีคำบอกเวลาที่เราเจอนะครับ ท้ายประโยคก็อย่างเช่นคำว่า this evening, on Monday, after lunch หรือว่า tomorrow นะครับ ที่เป็นการบอกเวลาชัดเจนว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ หวังว่าความรู้ในวันนี้ที่ครูนำมาฝากนักเรียนจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเรา และสามารถนำไปปรับใช้ได้ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ Thank you for watching. See you later. Bye bye.